อนุโมทนาบุญกับท่านทั้งหลายที่ ที่ได้สั่งสมบุญแล้วก็ทำมาเรื่อยๆทำอย่างต่อเนื่อง อย่างที่บอกว่า เราเกิดมาในยุค ที่มาภายหลังหลวงปู่หลวงปู่วัดปากน้ำ หลังจากหลวงปู่ท่าน ท่านละสังขารไปแล้วนานยาวนาน ก็ได้อาศัย ปฏิบัติประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของท่าน เหมือนกับพอไม่มีครูบาอาจารย์อยู่ด้วยเนี่ย ความ ความมั่นคงใจที่มั่นคง เมื่อเรายังไม่เข้าถึงมันก็จะยังไม่มั่นคง แต่ถ้าตราบใดที่ใจเราเข้าถึงองค์พระเข้าถึงภายใน ที่เป็นดวงสว่างภายในนั่นแหละ ใจถึงจะมั่นคง ถึงแม้บางคนบางท่านเข้าถึงแล้ว เข้าถึงแล้วก็ยัง ก็ยังหวั่นไหว ก็ยังหวั่นไหวเป็นเพราะว่า เรายังบุญบารมียังยังอ่อนอยู่ยังน้อยอยู่ ฉะนั้นอย่าได้ประมาทในการสร้างบุญ ให้รีบเติมบุญสั่งสมบุญ ปลื้มใจในบุญที่เราได้ทำเมื่อทำถูกเนื้อนาบุญ บุญนั้นก็จะสั่งสม สั่งสมอยู่ในตัวของเรา ให้มีความมั่นคงให้มี จิตที่เลื่อมใสศรัทธายิ่งยิ่งขึ้นไป เรานึกถึงบุญที่ไรแล้วก็ปลื้ม ปลื้มใจปีติใจ นั่นแหละบุญที่เกิดขึ้น แต่ถ้าเราทำแล้ว ทำแล้วก็ เหมือนกับ ได้ คนยกย่องสรรเสริญแล้วปลื้มใจปีติใจนั้นก็อีกอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งก็แตกต่างจากที่บุญพลังบุญมันเกิดขึ้นในใจ พอพลังบุญเกิดขึ้นในใจหรือว่าเรา เราได้ไปกราบ พระอริยบุคคลพระเถระที่ท่าน ท่านมี มีภูมิรู้ภูมิธรรมหรือมี มีญาณวิเศษเนี่ยพอเราเข้าไปกราบ ขอพรท่าน ใจเราจะสัมผัสได้ถึง ถึงพลังบุญ ปลื้มใจปีติใจดังดังที่กล่าวมา ก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้นึกถึงบุญ ตลอดที่เราได้ทำมา โดยเฉพาะบุญกฐินที่เราตั้งใจกระทำใน ในวันที่ สิบแปด ตุลาคมที่จะถึงนี้ ก็กฐินปีนี้ก็เป็นกฐิน เสา เจดีย์พร้อมกับคาน ทำบุญเสาเจดีย์พร้อมกับคานไม่ว่าจะเป็นเสาเงินหรือเสาทอง ก็ ถ้าเป็นเสาทองก็จะเป็นเสาแนวกลางกับคานเจดีย์ที่อยู่แนวกลางให้ บุญอานิสงส์ที่ทำเนี่ย ให้มี บุญมีกุศลที่มั่นคง ในเส้นทาง ของการสร้างบารมี ก็ขอผลบุญนั้นให้ถึงแก่ท่านทั้งหลาย ให้ท่านทั้งหลายได้สุขกายเย็นกายเย็นใจพ้นโศกโรคภัย ให้ได้ช่วยกัน รักษาฟื้นฟูพุทธศาสนาให้มีความเจริญยิ่งขึ้นไป